น โดนเฉย น้ำแห้งมาแล้ว หมายที่ผมได้ชะโด2ตัวตรงนี้ เมื่อเช้าผมจะมาตีนะครับมีคนตีนะครับ มีคนล่องเรือตีอยู่ ก็เลยไม่ได้ตี น่าจะเป็นเจ้าถิ่นนะครับล่องเรือ ดูปลาเล็กมันวิ่งเลย น้ำไหลนี่หว่า อุ้ย โดแวนไปแล้ว อุ้ยกัดไม่โดน ตีสายใหญ่เฮ้ย กัดแตก ไม้ติด โหตัวนี้ไซส์สวย อย่างก็น่าตีดิ ต้องไปตีหาตีอีกแนวนึงอะ กัดไม่โดนครับ โอ้ กัดแตกนะครับกัดไม่โดน ฝนมาแล้ว ฝนมามืดตึ๊บเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวตีสัก2-3ไม้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนมุมครับไปยืนที่หนึ่ง มันมีช่องหนึ่งตีได้ยาวเลย หรือเปล่า โอ้ยโดน ตัวเดิมมั้ง กัดยังโหดเลย ดูแมน ดู ตัวยังเล็กเลยอะตัวนี้เล็กนะครับ โหกัดจนโหดเลย ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยไปแล้วกันนะครับ โดแวน มาดูตัวเดียวกันป่ะนะ อุ้ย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  ปากฉีกหมด ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวปลดปล่อยนี่ โหดจังอะเอ้า ก็ขยันดิ้นจังเลยนะ โอเคคลิปไปแล้วเนี่ยครับ เอากัดเป็นทีเล็กครับผม เดี๋ยวปลดเดี๋ยวปล่อยนะครับตัวยังเล็กอยู่เลย เล็กไปหน่อย พื้นที่มันจ้วงแค่หน่อยเดียวตีแค่หน่อยเดียวฝนมามืดมืดเลยนะมาอีกแล้ว ต้องจะเปลี่ยนกว่านี้ <laughs> โอเคเราปลดเลย โอเคคลิป gripper นะ โอเค อย่างนี้ปลอดภัยนะครับเดี๋ยวขอโยนไปตรงป่าผักกระฉูดนะครับ ตรงนี้ก็มีน้ำอยู่เนี่ยมีน้ำอยู่ โยนเลยนะครับ โอ้ยถึงน้ำถึง โอเคครับผม กัดเป็นทีเล็กครับผม ก็ตีได้แค่หน่อยเดียวก็มีตัวนะครับ เพราะว่าตียัดกอหญ้านะครับแล้วลากออกมามันก็มีเสียงครับตามมากัด โอเคครับผม ทีเล็ก สีตองครับผมนี่ โอเคผมเดี๋ยวผมลองย้ายไปตรงไหนถ้าไม่มีก็น่าจะไปหลบฝนแล้วล่ะครับฝนมามืดเลย โอเคครับผมฝากเหยื่อนะครับผมทีเล็ก สุดยอด มีปลาไหม โอ้โดนเฉยเลย ตีเล่นๆ ปลาแล้ววะ โอ้ยช่อนใหญ่เหรอ ชะโด ตีเล่นๆครับ ตีแบบไม่ได้หวังผลด้วย ชะโดนะครับ ใสสวยด้วย มาขึ้นเลยแล้วกัน งัดลอยขึ้นมาเลย ได้เปิดกล้องปะเนี่ย ตีแบบไม่ได้หวังผลอะไรด้วย เอาสะบัดดูแล้ว ก็ ออกมากัดนะครับ ใช้สวยเลยนะครับ นี่ โลขวาครับผม ประมาณโลสองได้เนี่ยชะโดนะ ออกมากัดจากป่านะครับ เอา ตีแบบไม่ได้หวังผลนะครับแต่ว่าโดนเฉยเลยนี่ครับ ไปสวยเลยนะครับ โห ตีแบบกะว่าไม้สองไม้ ออกมากัดเลยครับทีเล็กครับผมนี่ครับ คือเป็น เหยื่อเสียงดังนะครับเรียกปลานะครับเนี่ยครับ บางทีตีไปนะครับปลามันได้ยินง่ายนะครับเพราะว่าเหยื่อเสียงมันมีเคาะนะครับระบบเคาะข้างในครับมีเสียงลูกปืนเคาะเป็นงานพลาสติกแข็งนะครับฝังลูกปืนอยู่ เนี่ยครับ ทำให้แบบ เราเล้าทำให้มีเสียงนะครับทำให้ปลาได้ยินง่ายนะครับลองดู นี่ครับโดนเลย <laughs> หวังผลนะครับโอเคครับผม ก็เป็นทีเล็กครับผม ตัวเบ็ดเบอร์ 2O ครับใครที่อยากใช้ก็ลองหาดูตามร้านใกล้บ้านนะครับ ถ้าไม่มีขายก็ทักทางเพจได้นะครับ นี่ครับ โอเคครับผมเพจก็บอลลัวนะครับ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย หวังผลได้ครับผม ทีเล็กสุดยอด ฝนจะตกนะครับ มีเวลาแค่นิดหน่อย นิดน้อย หน่อยนิด โห เหี้ยตัวเริ่มเลย ไม่ใช่ปลาตัวเริ่มนะเหี้ยตัวเริ่มเลย ตียากนะเนี่ย ตีไม่ยากหรอกอยากตี น้ำไม่ดี ฝนจ๋า ขอสักอีก10 นาทีนะ ตีให้รู้เรื่องหน่อย อะไรมันว่ายไว้นะ กล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะใช้โกโปร ตีได้ไหมเนี่ยโหตีได้ไงวะเนี่ยสุดยอดเลยว่ะ สะบัดมือตรงด้วยฝนมาแล้ว ดูลม อูอาอูอามาแล้ว กะจะตีให้มันล้อริมๆนะมันไม่รอให้ ข้างหลังผมกิ่งไม้มันเยอะสะบัด ต้องระวังหน่อย เดี๋ยวจะแก้ไม่ไหว โอเค งานเข้าจ้ะ ตัวเบลอเลย นะเฮียนะตัวเบลอเลย มึงจะไปไหนฮะ มึงจะไปไหน ไอ้หอกเอ้ย มึงหนีฝนเหรอ อะไรวะ ดูไซส์3 โลตัวนี้ ตัวเหี้ยใช่ไหมน่ะ วิ่งไปน่ะ ฟองฟอดเลย เพิ่งลอย ไอ้หอกเอ้ยเยอะจังวะ มีตัว โดน กัดไกลๆกัดไกลๆขอตัวจะพอก่อนฝนจะตก ส่งสายนะครับอุ๊บ โอ้โห ส่งได้นะครับถ้าเราไม่เอาชัวร์ๆนะครับ อุ้ยหลุดพอดีหลุดพอดีเลย หลุดพอดีเลย ดีนะหลุดมันบก เบ็ดช่างมันนะครับไม่สนใจ เน้นเอาปลาก่อน โอ้โห นี่ แต่เป็นโลนะครับ น่าจะเป็นโลอยู่นะ เกือบๆนะครับ ก็กัดเป็นทีเล็กครับผมเหยื่ออยู่ไหน เห็นตามมาเป็นคลื่นเลยนะครับ ก็ตอนแรกคิดว่าเป็นชะโดด้วยคลื่นใหญ่ ก็เลยชะลอเหยื่อนะครับ กัดผิดทีนึงแล้วก็ ชะลอเหยื่ออีกหน่อยครับมันก็กัดซ้ำครับแล้วก็ส่งสายเลย นี่ครับ ทีเล็กครับผมส่งสาย เอาเรื่องนะครับ ก็ส่งสายก็ได้นะครับแต่ว่าการส่งสายนะครับ ส่งพอประมาณนะครับอย่าส่งแบบ อย่าส่งลืมอะส่งกล่าวว่าถ้ามันเขมือบไปหน่อยแล้วก็มันก็ เราก็วัดนะครับนี่ครับโอเคครับผม รู้เรื่องครับผม ฝนมาอีกแล้ว เข้ามานี่ที่ไรฝนตกที่นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับ <laughs> แต่สภาพหมายก็นะครับ น้ำขุ่นครับตัวเหี้ยวิ่งกันตลอดเลย แต่ก็ยังมีพอมีปลากัดนะครับ โอเคผมฝากเหยื่อนะครับทีเล็ก ก็ฝากสนับสนุนนะครับผมนี่ครับมีวางขายทั่วประเทศลองดูใช้งานง่ายครับผมเสียงเล้าๆช่อนชะโดครับผม ชอบหมด ฝากด้วยครับผม สุดยอด